How to สอนพับกระดาษเจ้าหงส์แสนสวย เราไปเริ่มพับกระดาษกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ จับกระดาษและพับครึ่งแบบนี้ได้เลยนะคะ จับกรีดกระดาษให้เรียบได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ จับหมุนกระดาษให้เป็นแบบในคลิป แล้วพับทบเข้าหากันอีกหนึ่งรอบแบบนี้ได้เลยนะคะ จับกลางออกมาได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ จับทีละฝั่งและพับแบบนี้ได้เลย พับเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ทุกคน และจับตรงกลางนะคะ พับขึ้นมาแบบนี้ได้เลย จากนั้นพับด้านบนนะคะ ลงมาเล็กน้อยไม่ต้องเยอะนะคะ พับลงมาแบบนี้ จับน้องพลิกกับหลังหันนะคะ แบบนี้ แล้วพับครึ่งเข้าหากันได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะจับหัวน้องหงส์นะคะ ดึงออกมาแบบนี้เลย จัดน้องให้สวยงามได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ได้เจ้าหงส์แสนสวยออกมาหน้าตาแบบนี้เลย วันนี้นะคะจะใช้เป็นกระดาษโปสเตอร์สีนะคะ ขนาด 17x17 เซนค่ะ ใครสนใจนะคะ มีใส่ไว้ในตะกร้าให้แล้ว นอกจากสีสวยแล้วนะคะ ยังสะดวกไม่ต้องเสียเวลาตัดกระดาษใช้เอง ใน 1 ถุงมี 100 แผ่นค่ะ 10 สีนะคะ สามารถซื้อไปพับเล่นเองนะคะ หรือว่านำไปทำกิจกรรมก็ได้เลยค่ะ